ตำรวจคืออะไร เอานะครับก็ กราบสวัสดีครับ กับผมนะครับนักเรียนนายสิบตำรวจอรรถพล ใหมจันทร์แดงสังกัดหมู่ 3 หมวด 3 กองร้อยที่ 3 กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางลำดับที่ 117 วันนี้นะครับกับผมก็จะมานำเสนอเรื่อง ตำรวจในหัวใจประชาชนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมารับฟังกันก่อนนะครับว่าตำรวจในสายตาประชาชนนั้นคืออะไร ครับเราไปรับชมกันเลยนะครับว่าตำรวจคืออะไร ไป
ตำรวจในสายตาประชาชนคืออะไร ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ หรือว่าตัวน่ารังเกียจในสายตาประชาชน
สวัสดีครับพี่ใหญ่
บางก็ว่า
กับเพื่อนตรงนี้นิดเดียวโอ้ย
เรารังแกประชาชน
กินข้าวแล้วเมาเลยเหรอ ไม่ ขับรถน่ะต้องใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยรู้ไหมใบขับขี่
บางก็ว่า เราหากินกับประชาชน
ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะ
แต่ผมว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ตำรวจ ต้องเสียสละ เวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัว
นึกว่าเป็นตำรวจแล้วจับคนได้ตลอดเหรอผมผิดอะไรพี่มาก่อนดิมาจับผมดิมา
ต้องอดทน กับความไม่เข้าใจ ต้องอยู่บนท้องถนน มากกว่าบ้านของตัวเอง ไม่เว้นแม้แต่ วันที่ทุกคนได้พัก เพราะว่ามันเป็นมากกว่าหน้าที่ที่เราต้องทำ
ประกันศีรษะเวลามีอุบัติเหตุนะแล้วหมวกกันน็อกต้องใส่อันตรายมากเลยนะพ่อแม่เดือดร้อน นะเอาหน้าใส่เรียบร้อยนะให้โอกาสไปใส่เรียบร้อยไป
ต่อไปนะครับจะเป็นบทบาทหน้าที่ของตำรวจนะครับ ตำรวจไทยในอดีตนะครับหน้าที่หลักคือถวายอารักขาองค์พระมหากษัตริย์และรับสนองราชประสงค์โดยใกล้ชิด หน้าที่กองป้องกันและปราบปรามนะครับเป็นของประชาชน ต่อมาตำรวจเริ่มมีหน้าที่ความรับผิดชอบในการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น และเริ่มเห็นได้ชัดเจนในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีข้าหลวงกองจับ ทำหน้าที่จับกุมผู้กระทำความผิด กฎหมายบ้านเมืองแต่อย่างไรก็ตามหน้าที่การเฝ้าระวังและป้องกันอาชญากรรมก็ยังเป็นของประชาชนอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่างานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมรวมไปถึงการรักษาความสงบเรียบร้อยของชุมชน และสังคมนั้นแต่เดิมเป็นหน้าที่ของประชาชนหากแต่เมื่อมีการจัดตั้งองค์กรตำรวจอย่างเต็มรูปแบบขึ้นหน้าที่ดังกล่าวจึงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้บทบาทการมีส่วนร่วมของประชาชนขาดหายไป ส่งผลให้การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม และการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมไม่ได้ผลเท่าที่ควร ดังนั้นเพื่อให้สังคมเกิดความสงบสุขและความหวาดกลัวภัย อาชญากรรมของประชาชนลดลง จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ประชาชนและตำรวจต้องหันมาร่วมมือกันเป็นพันธมิตรอีกครั้ง ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันในชื่อ ทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนหรือ Community Policing นะครับ Community Policing คืออะไรนะครับ เราไปรับฟังกันต่อเลยนะครับ Community Policing นะครับ ก็คือตำรวจและชุมชนทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องคุ้มครองและให้บริการ ทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนคือ แนวทางการป้องกันควบคุม และบริการของตำรวจ เข้าไปรับใช้ชุมชน โดยเป็นผู้รับใช้ชุมชนของตำรวจนั้น ตำรวจต้องปฏิเสธความเพลิดเพลินของตนเอง ต้องอุทิศทั้งกายและเวลาให้กับงานในภาระหน้าที่เพื่อความสงบสุขของสังคม เป็นการเอาไมตรีเข้าแลกโดยหวังความสำเร็จในภาระหน้าที่เพื่อความสงบสุขของสังคม ต่อไปนะครับ เป็นหัวใจสำคัญของทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะครับ หัวใจสำคัญของทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนก็คือ งานสำคัญงานตำรวจผู้รับใช้ชุมชน คือความร่วมมือกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและชุมชน ในการกำหนดปัญหาและแก้ไขปัญหาของชุมชน ตามแนวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ใช่หน่วยงานเพียงหน่วยเดียวที่รับผิดชอบในการรักษากฎหมาย และความสงบเรียบร้อยของสังคมอีกต่อไป หากแต่ต้องเป็นชุมชนที่ต้องมาร่วมมือเป็นพันธมิตรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการนำมาซึ่งความปลอดภัยและความสงบสุขเรียบร้อยของชุมชน นะครับ ต่อไปนะครับก็คือความแตกต่างระหว่างตำรวจผู้รับใช้ชุมชนและการทำงานแบบเดิมนะครับ การทำงานแบบเดิมนั้นตำรวจและหน่วยงานยุติธรรมจะทำงานอย่างโดดเดี่ยวขาดปฏิสัมพันธ์ กับประชาชน ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนเป็นการทำงานในลักษณะหุ้นส่วนกับประชาชนในการแก้ปัญหา แต่อย่างไรก็ตามการจับกุมและการดำเนินการ ผู้กระทำความผิดก็ยังต้องอยู่โดยเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาของชุมชน ครับ ต่อไปก็คือวัตถุประสงค์ของตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะครับ ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนมีวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อสร้างความเชื่อถือไว้ใจกัน ระหว่างชุมชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อสร้างความเป็นพันธมิตร ระหว่างชุมชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อชุมชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกัน แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน เพื่อลดอาชญากรรมและความหวาดกลัวต่อภัยอาชญากรรมในชุมชน เพื่อสร้างสรรค์ชุมชนที่มีความเข้มแข็ง เพื่อการทำงานของตำรวจที่เป็นระบบถูกต้องเป็นมืออาชีพ มีมาตรฐานและเป็นสากล ก่อนจะจบการนำเสนอนะครับ ก็ จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าสุดท้ายแล้ว ตำรวจนั้นก็คือประชาชน ประชาชนนั้นก็คือตำรวจ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ชุมชนของเราก็จะมีความ ไม่สงบสุขนะครับ ตำรวจต้องพึ่งประชาชน ประชาชนก็ต้องพึ่งตำรวจ ก็เหมือนน้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่านะครับ เราต้องพึ่งพาอาศัยกันช่วยเหลือกันและกันนะครับ จะทำให้สังคมของเรานั้นน่าอยู่มากขึ้นนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ต่อไปนะครับเป็นเพลงตำรวจไทยหัวใจประชาชน โดยคุณตู่ไดนาไมต์